ไปดิรอนะ
เอาเออ
ไปดิงานแรก
อ่ะ
เอ้ยขึ้นเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วจ้า
เฮียอะไรคนมันวิ่งแตกกันก็เจอ เอาดิเอาดิ อยู่ขวาไว้
เรียบร้อย
สวย
เรียบร้อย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 
ทำเล่นนะ ทำเล่นนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธ เขาชุบกันเขาชุบกัน
ไม่รู้ก็
ขอตัวกันดิพี่ยังไม่ใส่เลยเนี่ย
ไม่อุ้ยแป๊บนึงไปหาที่จอดดิ กูโทรคุยกับเขาก่อนดิ
เดี๋ยว นี่คุ้นๆนะเนี่ย
แป๊บนึง ขอที่ มี <coughs> มี รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน ไอ้ดี62ไอ้บุลี่
อ่ะ
ซินเวีย มีไอ้คิมมีคนจ้างกูแล้ว
อ๋อไอดี26ไอดี62จัดการเลยป่ะ
ไปหนึ่งตำรวจด้วยมึงกูให้มึงเดี๋ยวเอามีดไปอันเล่มหนึ่ง
อ่ะเออ
แต่เอาเนียนๆนะ มึงไงดีไรนะ
ได้ได้ได้ มา
กูยังไม่ใส่หน้ากาก
ไปดิ
แป๊บนึง ไปรับจ้างค่าหน่อย แป๊บนึงนะ โอเค ไอพัดได้ดีอะไรวะ รายละเอียด ขอรายละเอียดเขาใหม่ก่อน รับจ้างค่ารับจ้างค่า ขอรายละเอียดใหม่ ไอพัดได้ดีเลยวะ โอนเงิน มาหรือยัง 20,000K มัดจำ10,000ไอพัดได้ดีอะไรวะเนี่ย ไอพัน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 พี่อะไรวะชื่อมันอะ ไอพันได้ดีอะไรเนี่ย โยดูหน่อยดิบุรี่
ไอดีเหรอ
อืมผบจราจรเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอดี145
เสร็จแล้วจะส่งให้นะครับ เขาชื่ออะไรแต่งตัวยังไงอยู่ที่ไหน
ไม่เป็นตำรวจแล้วหรอครับ
ตำรวจไม่มีอะเดี๋ยวผมไปนี่ก่อน โอเคครับ บูลลี่เรารับงานมาแล้ว มีดี44แล้วเดี๋ยวให้เขาส่งชื่อมาดีกว่า44กับ กูให้เขาส่งเป็นชื่อมานะเราจะได้นี่ เดี๋ยวเขารู้
แต่มีคนพนันที่ซื้อหายเครื่องขุดกัน
44มึงดูไว้นะ
อ่ะ
44
เจอนี่เสียบเลยวะ
เออเราดูก่อนว่ามันอยู่ไหน เฮ้ยอาจจะตีอาจจะไอ้นี่ อาจจะคนละคนไอ้บูลลี่เห็นยัง
เห็นละเอาเลยวะ ไอ้เหี้ยมีคนวิ่งตามมาเว้ย
งานแรกส่ง
มีคนวิ่งตามมา
งานแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมีคนวิ่งตามมาเว้ย
เออ
<laughs> วิ่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้แล้วงานหนึ่ง ไอ้เหี้ยสงสัยคนน่าจะแค้นกันเยอะ
ใช่เหรอ
เออสั่งงานกูรัวๆเลยเนี่ย
จี้ยุวาเลเบลยุวาเลเบล
แป๊บนึงนะเราต้องขึ้นเลยนะขับรถขึ้นเลยนะไม่สนใจนะ
เขาห้ามอยู่
หมอห้ามมันไม่สนใจไอ้เหี้ยแล้วเวลาเราโดนจับอ่ะ
เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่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 ไป นี่แหละ ไป ไปเลย ไปเลย ไป
เองกันวะ
จ่ายงานก่อน เรียบร้อยแล้วครับ
มีคนแม่งวิ่งกระเจิงกันอย่างนั้นวะ
เฮียสองงานผ่านไป ไอ้ตำรวจไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอพรพร
แต่ไม่มีคนทวิตบอกว่าเออโดนตืบโดนอะไรนะ
ฮะ
ไม่มีคนบอกว่าระวังระวังไม่มีใครแบบแจ้งอะไรใครเลยนะ
เออ
เอ๊ะเราขอพรหน่อยดิเอ๊ะเอ๊ะอยู่นี่วะเฮ้ยนี่วะ
เดี๋ยว
เอาดิเอาดิ อยู่ขวาไว้
เรียบร้อย
สวย
เรียบร้อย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 
สำเร็จนะ สำเร็จนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอ้ยเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธ เขาชุบกันเขาชุบกัน
ไม่รู้งานเราผ่านแล้วงานเราเสร็จแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาอีกตัวนึง ไปอีกตัวนึงเขาเห็นเหตุการณ์ แถมด้วยถือว่าแถมไปเอาอีกตัวมา ไปเอาอีกตัวมา ปล่อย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 กูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูเขาสู้เขาสู้เขาสู้
อ่า สวย
เรียบร้อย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 
ไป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 
เรียบร้อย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 ตายคู่
เออ
ไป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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ขี้โกงเขาบอกขี้โกงขี้โกงอะไรวะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขี้โกงอะไรวะ
ไปดูเขา ไอ้เหี้ย
คู่เลย 555,555
คู่เลย มีคนเห็นเหตุการณ์เราต้องเอานะ จบงานครับ เขาชื่ออะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย ไม่ใช่คนเรียบ
มานี่หมอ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 74มึงนี่
เออก็ผม นี่ไงเอาอะไรวะ
ขอบคุณครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเขาขึ้นรถแล้วอย่าพึ่ง
เอาไปละ
มึงรีบไปไหนเนี่ย
ยังไม่ขึ้นพี่เอาดิยังไม่ขึ้นเห็นมั้ยน่ะยืนนิ่งอ่ะ
ขอบคุณไง
แป๊บนึงร้อยเขาชุบรถสก่อนนี่แป๊บนึง
เอาดิ ลงไปรอดิ
จนเลือดเกือบหมดหลอดแล้วครับหมอ
โหลแท็กซี่ โหลแท็กซี่อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไปไปไป
มึงไม่ช่วยกูเหรอ
ไป
โอ้ยเหี้ย
ไปไหน
ไอ้บักไอ้เหี้ย
เป็นควย
ไอ้บูลลี่มึงไม่ช่วยกูเหรอไอ้เหี้ย
มันนี่รถ มันขึ้นรถ
ขึ้นรถกู บูลลี่ลงวิ่งวิ่งแมวรถมาบูลลี่โอ้โหเหี้ย ไปเร็วบูลลี่พลาดแล้วเนี่ย
นี่แหละครับ
เอาผมอยู่เนี่ย
บูลลี่วิ่งวิ่งวิ่งขี่มาดิขี่มา
ที่รถ
เดี๋ยวมันเอารถไป มันขโมยรถไปดิ
เหี้ยมันขโมยรถไฟแล้วน่ะ
เออมันเอารถไปจอดตรงนู้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฆ่ามันเดี๋ยวฆ่ามันเดี๋ยวฆ่ามัน
เออเออ
เฮ้ยไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมา
เอารถคนนี้กันฮารุเนี่ย
ได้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 เดี๋ยวฆ่ามันเดี๋ยวฆ่ามัน
เออ เออเออเออ
กูว่าสงสัยเราต้องหยิบปืนไปด้วยว่ะ
เออเอาปืนได้ปะเราน่าต้องเอาปืนนะเผื่อบนรถอ่ะเอ้ยเอามาดิเอามาดิ
เออ ใช่ใช่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวยิงได้มันตามเนี่ยเอาดิเอาปืนสั้นเนี่ยยิงธรรมดา กิบมาเดี๋ยวยิงให้
เดี๋ยวเราล่อไปมันเสือกมันเสือกเราล่อมันไป
<laughs>
มันเสือกมันเสือกมันเสือกมันตามเรามันตามเราเฮ้ยกูโดนตาม
เออ เฮ้ย
เฮ้ย กูฆ่า
กลัว
กูฆ่ากูฆ่ากูฆ่าไปคนหนึ่งมึงฆ่าไปกี่คนคนหนึ่งปะ
กลัวกลัว ใช่ใช่ใช่
กูฆ่าไปคนหนึ่งเหมือนกัน
ตอนอยู่ไอ้งานใหม่อ่ะ เจอเออมันจะคว่ำมันจะคว่ำ สวย
เรียบร้อยหลุดหลุดร้อย ไอ้เหี้ย